สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับแม็กมีกุศลเช่นเคยนะครับเอาละครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวนะครับมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับผมเป็นข่าวจากทาง Apple นะครับหรือว่า iOS นะครับผมเอาละครับผม Apple นะครับ ได้ปล่อยนะครับ iOS หรือว่า โอ เอส iPad นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง iPhone iPad นะครับผม ก็สามารถอัปเดตได้นะครับผม ได้ปล่อยนะครับ iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับออกมานะครับ ซึ่งได้แก้ปัญหาแบตเตอรี่หมดเร็วนะครับพร้อมอุดช่องโหว่ความปลอดภัยนะครับผมอ่าแบตนะครับมือถือ Apple นะครับ iPhone หรือว่า iPad ของใครหมดเร็วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตกันได้นะครับ ในเวอร์ชันนะครับ iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับผม ก็ได้ปล่อยให้ทุกคนได้อัปเดตนะครับผม iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ถูกปล่อยออกมาได้ราว สอง สัปดาห์แล้วมีผู้ใช้งานบางส่วนรายงานตรงกัน ถึงปัญหาแบตเตอรี่หมดไวไหลเป็นน้ำล่าสุด Apple จึงได้ออก iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง เป็นอัปเดตย่อยเฉพาะกิจมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวให้ iPhone รวมถึง iO รวมถึง iPad OS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง สำหรับ iPad ด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการอุดช่องโหว่ความปลอดภัยจากปัญหา Apple เอ วี ดี ที่อาจอนุญาตให้แอปรันโค้ดตามอำเภอใจโดยใช้สิทธิ์ kernel kernel บริษัท จึงแนะนำให้อัปเดตทันทีถ้าเป็นไปได้ นอกเหนือจากที่กล่าวมา iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ยังมีการแก้ไขบั๊กเพิ่มเติม อีกบางส่วนได้แก่ปัญหาด้านการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ช่วยฟัง Mesh for iPhone และปัญหาอุปกรณ์อักษรเบรลที่บางครั้งไม่ตอบสนอง เพื่อนๆ สามารถทำการอัปเดต iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง และ iPadOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ได้โดยไปที่ Setting ตั้งค่า General ทั่วไป Software Update อัปเดตซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือว่า iPad อยู่นะครับผมเพื่อแก้ไขปัญหาแบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ แล้วก็พร้อมอุดช่องโหว่ความปลอดภัยนะครับผม ก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้แจ้งข่าวไว้เพียงแค่นี้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ